ให้เราดูพระคำของพระเจ้าในพระธรรมโยชูวาบทที่2เราจะอ่านข้อ1ถึงข้อที่14นะครับต่อมาโยชูวาบุตรนูนส่งชาย2คนจากเมืองชิตทีมเป็นการลับไปสอดแนมกล่าวว่าจงไปตรวจดูแผ่นดินนั้นโดยเฉพาะเมืองเยริโคเขาทั้งสองก็ไปเข้าไปในบ้านของหญิงโสเภณีคนหนึ่งชื่อราหับและพักอยู่ที่นั่นมีคนทูลกษัตริย์แห่งเยริโคว่านี่แน่มีชายอิสราเอลบางคนเข้ามาคืนนี้เพื่อจะสอดแนมดูแผ่นดินกษัตริย์แห่งเยริโคจึงใช้คนไปสั่งราหับว่าจงส่งคนเหล่านั้นซึ่งมาหาเจ้าในบ้านของเจ้าออกมาให้เราเพราะพวกเขามาเพื่อจะสอดแนมดูทั่วแผ่นดินนี้แต่หญิงนั้นได้ซ่อนชายทั้งสองเสียแล้วจึงกล่าวว่ามีผู้ชายมาหาข้าพเจ้าจริงแต่พวกเขามาจากไหนข้าพเจ้าไม่ทราบเมื่อจะปิดประตูเมืองในเวลาพลบค่ำคนเหล่านั้นก็ออกไปแล้วเขาไปทางไหนข้าพเจ้าไม่ทราบจงรีบตามเขาไปเถิดคงทันเขาแต่หญิงนั้นได้พาคนทั้งสองขึ้นไปบนดาดฟ้าแล้วซ่อนตัวเขาไว้ใต้ต้นป่านซึ่งวางเรียงกันตากไว้บนดาดฟ้านั้นพวกผู้ชายก็ไล่ตามคนทั้งสองไปทางแม่น้ำจอร์แดนถึงท่าข้ามพอคนที่ไล่ตามนั้นออกไปแล้วพวกเขาก็ปิดประตูเมืองเมื่อชายทั้งสองคนยังไม่นอนหญิงนั้นก็ขึ้นไปหาพวกเขาบนดาดฟ้ากล่าวแก่ชายเหล่านั้นว่าดิฉันทราบแล้วว่าพระยาเวห์ประทานแผ่นดินนี้แก่พวกท่านความกลัวพวกท่านครอบงำเราและบรรดาชาวแผ่นดินก็หวาดกลัวพวกท่าน เพราะพวกเราได้ยินเรื่องที่พระยาเวห์ทรงทำให้ทะเลแดงแห้งไปต่อหน้าท่านเมื่อท่านออกจากอียิปต์และเรื่องการที่ท่านได้ทำต่อกษัตริย์ทั้งสองของคนอโมไรซึ่งอยู่ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนคือกษัตริย์สิโหนและโอกผู้ซึ่งพวกท่านได้ทำลายเสียเพราะเรื่องท่านนี้แหละพอพวกเราได้ยินข่าวนี้เราก็ใจเสียไม่มีความกล้าหาญเหลืออยู่ในสักคนหนึ่งเลยเพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเป็นพระเจ้าของสวรรค์เบื้องบนและโลกเบื้องล่างบัดนี้ ขอท่านสาบานให้ดิฉันในพระนามพระยาเวห์ว่าในเมื่อดิฉันได้แสดงความเมตตาต่อท่านแล้วท่านจะแสดงความเมตตาต่อครอบครัวของดิฉันด้วยและให้มีหมายสำคัญอันแน่นอนต่อกันและขอไว้ชีวิตบิดามารดาพี่น้องชายหญิงและทุกคนที่เป็นของวงญาตินี้ชายนั้นจึงตอบนางว่าชีวิตของเราเพื่อชีวิตของพวกเจ้าถ้าพวกเจ้าไม่เปิดเผยภารกิจนี้ของเรากับใครเราจะมีความเมตตาและซื่อสัตย์ต่อเจ้าเมื่อพระยาเวห์ประทานแผ่นดินนี้แก่เราประเด็นที่อยากจะแบ่งปันหนุนใจพี่น้องในคืนนี้ก็คือเจ้าที่สถิตอยู่ในอิสราเอลทรงเต็มด้วยฤทธานุภาพเป็นที่หวาดกลัวของศัตรูนี่คือสิ่งที่พระเยซูเสด็จมาเพื่อพระองค์จะทรงกระทำอย่างเช่นในมัทธิวบทที่8ข้อที่29เมื่อพระเยซูเสด็จไปทำพระราชกิจของพระองค์หรือดำเนินชีวิตของพระองค์อย่างที่พระองค์ดำเนินชีวิตไปแต่ละที่แต่ละแห่งผีที่อยู่ในคนก็ร้องออกมาว่าเรารู้ว่าท่านคือใครท่านจะมาทำลายเราก่อนเวลาหรือ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงมอบฤทธานุภาพนี้ให้กับคริสตจักรพี่น้องเราสามารถที่จะเรียนรู้ในการจะหนุนใจให้เราที่จะดำเนินชีวิตเหมือนพระเยซูซึ่งฤทธิเดชของพระเจ้าฤทธานุภาพของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่สำหรับเราในเอเฟซัสบทที่6ข้อที่10บอกว่าให้เราเข้มแข็งในองค์ผู้เป็นเจ้าแล้วยังหนุนใจให้เราเข้มแข็งในอานุภาพของพระเจ้าอันมหัศจรรย์ด้วยไม่มีความจำกัดฤทธิเดชของพระเจ้ายิ่งใหญ่มากนี่เป็นสิ่งที่พระองค์มอบให้กับคริสตจักรนี่เป็นสิ่งที่พระองค์มอบให้กับคริสเตียนนี่เป็นสิ่งที่พระองค์มอบให้กับผู้เชื่อ นี่เป็นสิ่งที่พระองค์ประสงค์ที่จะให้สิ่งเหล่านี้สำแดงผ่านชีวิตของผู้เชื่อเราได้เห็นผู้คนที่เชื่ออย่างนั้นโดยเฉพาะคนที่ได้เดินกับพระเยซูได้มีชีวิตร่วมกับพระเยซูในเวลาที่พระองค์ทรงพระชนอยู่ในร่างกายก่อนที่พระองค์จะสิ้นพระชนและเป็นขึ้นมาจากความตายคนเหล่านั้นได้มีประสบการณ์ในสิ่งที่ได้เห็นพระองค์ทำได้มีแบบอย่างได้ติดสอยห้อยตามได้อยู่ใกล้ชิดได้กินนอนกับพระองค์ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพระองค์และมีประสบการณ์ในการ อธิษฐานเผื่อในการประกาศในการขับผีสิทธิอำนาจที่พระองค์มีแต่พวกเขาก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์เองเราจำได้ใช่ไหมครับว่าเมื่อบิดาที่มีลูกเป็นลมบ้าหมูหรือลมชักเนี่ยมาเพื่อจะให้พระเยซูขับผีและรักษาโรคให้กับลูกของเขาแต่ไปยังไม่ถึงพระเยซูบิดาที่ลูกของเขาเป็นลมล้มชักก็เลยพามาหาสาวกพระเยซูให้ขับผีให้ลูกเขาหน่อยปรากฏว่าสาวกขับไม่ออกนั่นคือสิ่งที่แม้ว่าเขาอยู่กับพระเยซูคนที่ไปเป็นเพื่อนก็เป็นคนที่ไปเป็นเพื่อนแต่คนที่ทำหน้าที่คือคนที่รับผิดชอบสาวกไปกับพระเยซูถ้าเขาไม่ได้รู้ว่าฤทธิเดชของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเขาเองฤทธิเดชก็ยัง จะทำงานผ่านทางพระเยซู และไม่ได้ทำงานผ่านทางเขาต่อมาก่อนที่พระเยซูจะถูกรับขึ้นไปช่วงที่พระองค์อยู่กับสาวกจำได้ครั้งหนึ่งใช่ไหมที่พระเยซูบอกให้สาวกไปเป็นคู่ๆออกไปประกาศไปวางมือคนเจ็บคนป่วยเจอผีก็ขับปรากฏว่าหลังจากที่ออกไปและทำสิ่งเหล่านั้นกลับมาเขาตื่นเต้นดีใจในลูกาบทที่10ได้พูดเรื่องนี้ เขารายงานพระเยซูอย่างตื่นเต้นว่าเป็นจริงตามที่พระองค์ตรัสเลยพระองค์เจ้าค่ะผีก็ออกเมื่อเราขับในนามของพระองค์คนเจ็บป่วยก็ได้รับการรักษาและหลังจากที่พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วก็พระองค์ได้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์เนี่ยให้มาอยู่ในผู้เชื่อเหล่านั้นโดยฤทธานุภาพของพระเจ้าตามที่พระองค์ตรัสในกิจการบทที่1ข้อ4และข้อ8เพื่อให้แต่ละคนรู้ว่าฤทธิเดชเดียวกันที่พระเยซูทำนั้นพระองค์ทำโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตในพระองค์ พระองค์ประทานฤทธิเดชนั้นมาให้อยู่ในสาวกอยู่ในผู้เชื่อซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่เวลานั้นที่ห้องชั้นบนและทุกวันนี้ทุกคนที่เชื่ออย่างนั้นเขาก็ได้รับถ้าเราไม่เชื่อเราก็เป็นเหมือนกับสาวกที่อยู่กับพระเยซูตั้งแต่ปีแรกจนถึงเวลาที่เขาได้มีประสบการณ์เขาก็จะไม่ได้รับประสบการณ์นั้นวันนี้ฤทธิเดชนั้นพระเจ้าต้องการให้กับเรา การเจิมที่อยู่เหนืออิสราเอลการเจิมที่อยู่ในชนชาติอิสราเอลการเจิมที่อยู่ในบรรดาผู้นำที่โยชูวาหรือในยุคของโมเสสก็ส่งข้ามไปดูแผ่นดินคานาอันและเมื่อโยชูวาขึ้นมาเป็นผู้นำแทนโมเสสรับช่วงต่อเขาก็ส่งคนเหล่านี้เข้าไปสอดแนมที่เมืองที่ไม่มีใครชนะได้เมืองที่ไม่มีใครล้มได้เมืองที่ไม่มีใคร ทะลวงเข้าไปได้ เมืองที่ไม่มีใครทะลวงได้แต่เมื่ออิสราเอลเข้าไปในข้อที่9ถ้อยคำพยานของคนในเมืองนั้นก็คือหญิงราหับนั้นภาษาที่เราใช้เรียกว่าพระเจ้าจับเขาเปิดปากเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าทำไมคนเหล่านี้ชาวเมืองนี้เขาตอบสนองเขารับรู้อะไรบ้างเขากล่าวแก่ชายสองคนนั้นว่าดิฉันทราบแล้วว่าพระยาเวห์ประทานแผ่นดินนี้แก่พวกท่านความกลัวพวกท่านครอบงำเราและบรรดาชาวแผ่นดินก็หวาดกลัวพวกท่านเพราะพวกเราได้ยินเรื่องที่พระยาเวห์ทรงทำให้ทะเลแดงแห้งไปต่อหน้าท่านเมื่อท่านออกจากอียิปต์และเรื่องการที่ท่านได้ทำต่อกษัตริย์ทั้งสองของคนอโมไรซึ่งอยู่ฟากตะวันออกของแม่น้ำจอร์แดนคือกษัตริย์สิโหนและโอก ผู้ซึ่งพวกท่านได้ทำลายเสียข้อ11บอกว่าเพราะเรื่องท่านนี้แหละพอพวกเราได้ยินข่าวนี้เราก็ใจเสียตกไปอยู่ตาตุ่มไม่มีความกล้าหาญเหลืออยู่ในสักคนหนึ่งเลยเพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเป็นพระเจ้าของสวรรค์เบื้องบนและโลกเบื้องล่างประเด็นที่อยากจะหนุนใจพี่น้องแล้วก็ให้เราสนใจจดจ่อเป็นพิเศษก็คือคนสอดแนมนั้นเป็นตัวแทนของอิสราเอลและตัวแทนของพระเจ้าของอิสราเอลเราทราบเรื่องราวที่คนเหล่านี้กล่าวถึงพอๆกับคนเหล่านั้นเหมือนกันว่าพระเจ้าทำให้ทะเลแดงแหวกแยกออกให้กับคนอิสราเอลเดินข้ามเหมือนดินแห้งแหวกแยกออกเหมือนดินแห้งและคนอิสราเอลทั้งหมดก็เดินผ่านไปข้ามทะเลแดงนั้นทะเลนะพี่น้อง แต่ข่าวลือไปถึงคนเหล่านั้นที่อยู่อีกฟากหนึ่งที่เป็นแผ่นดินที่อิสราเอลจะต้องเข้าไปยึดครองนั้นเขาพูดความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าคนที่เป็นศัตรูต่ออิสราเอลคนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าหรือแม้กระทั่งผีวิญญาณชั่วที่อยู่ในคนเหล่านั้นพูดเรื่องพระเจ้าใหญ่กว่าอีกเขาบอกว่าทำให้ทะเลแดงแห้งไปเลย อย่าลืมนะว่าเวลาคนกลัวอย่างที่เราพูดกันว่าเวลาคนไปหว่านแหเนี่ยถ้าปลาตัวไหนหลุดจากแหโอ้ตัวใหญ่มากเลยเสียดายจังเลยมันจะขยายมากขึ้นความกลัวทำให้เราเห็นเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่อยู่แล้วกลายเป็นเรื่องใหญ่มากใครจะเป็นคนกลัว อิสราเอลควรจะกลัวศัตรูหรือว่าศัตรูควรจะกลัวพระเจ้าของอิสราเอลคริสเตียนควรจะเป็นคนกลัวหรือว่าผีมารซาตานหรือคนทั้งหลายที่มีผีมารซาตานอยู่ในเขาควรจะกลัวเราพี่น้องถามตัวเองดูว่าใครควรจะกลัวใคร แต่คำพยานของคนเหล่านั้นที่ไม่ใช่อิสราเอลคนเหล่านั้นที่ไม่ใช่คริสเตียนเขากล่าวถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าของอิสราเอลเขากล่าวถึงความยิ่งใหญ่ของคริสเตียนใหญ่มากกว่าที่เราพูดถึงพระเจ้าของเราด้วยซ้ำไปพระเจ้าทำกับอิสราเอลพระองค์แยกทะเลแดงให้กับเขา แต่ศัตรูได้ยินข่าวนั้นเขาบอกว่าพระเจ้าทำให้ทะเลแดงแห้งไปชำระและปลดปล่อยถ้อยคำของพระเจ้าในชีวิตของเราว่าเราจะพูดถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าตามความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เอเมน และพี่น้องจะเรียนรู้ในการที่จะทำให้ถ้อยคำของพระเจ้านั้นเกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับของประทานผ่านผู้รับใช้ผ่านคนที่มีของประทานแต่ฤทธิเดชนี้ไม่ได้อยู่เฉพาะกับในโมเสสและโยชูวาแต่อยู่ในคนอิสราเอล แม้แต่สองคนที่ถูกส่งไปเป็นผู้สอดแนมอิสราเอลเป็นอย่างไรพระเจ้าของอิสราเอลก็อยู่ในภาพของคนเหล่านั้นนี่คือสิ่งที่พระเยซูหนุนใจเตือนเราว่าเราจะต้องเลียนแบบพระเยซูและดำเนินชีวิตเหมือนพระเยซูพระองค์เป็นอย่างไรเราควรจะดำเนินชีวิตอย่างนั้น คือดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าดำเนินชีวิตตามพระฉายาของพระเจ้าดำเนินชีวิตที่มีศักดิ์ศรีของพระเจ้าดำเนินชีวิตในฐานะที่เราเป็นคนของพระเจ้าดำเนินชีวิตให้สมกับเป็นบุตรที่รักของพระเจ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าเมื่อคนไม่เชื่อมองเราเขาจะถามว่าลูกใครวะเมื่อผีมารซาตานเห็นเรามันจะถามว่านี่เป็นใครวะลูกใครวะให้เราสามารถเป็นคำตอบได้ว่าเราคือลูกของพระเจ้าลูกของพระเจ้าจะไปสัมมาเลเทเมาเมาไมมันเป็นการปล่อยให้ศัตรูเยาะเย้ยพระเจ้าของเราแต่ถ้าเราดำเนินชีวิตเหมือนพระบุตรของพระเจ้าดำเนินชีวิตเหมือนพระเยซูที่เป็นแบบให้กับเราผีมันจะกลัวเราและคนทั้งหลายที่มีผีอยู่ในข้างในเขาข่าวประเสริฐที่เข้าไปในเขาจะแปรปราบและจะทำงานในใจของเขาฤทธิเดชของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราอยู่ในคำพยานของเราอยู่ในการประพฤติของเราจะรบกวนใจของคนเหล่านั้นทำให้เขาต้องเลือกหรือตัดสินใจว่าเขาจะเอาพระเจ้าหรือไม่เอาพระเจ้าแต่ถ้าผีมันลุกขึ้นมาต่อสู้พระเจ้ามันจะพูดเหมือนในมัทธิวบทที่8ข้อ29ว่าท่านจะมาทำลายเราก่อนเวลาหรือนั่นแหละเวลานั้นเราจะขับผีออกและคนจะเป็นอิสระ ฮาเลลูยา และคนเหล่านั้นจะเป็นคนที่เปิดใจกับพระเจ้าเหมือนหญิงคนนี้แม้ว่าชีวิตของเขาจะเป็นหญิงที่มีอาชีพที่ผู้คนตำหนิหรือดูถูกหรือเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของเขาแต่เมื่อเขาพบคนของพระเจ้าเขาดำเนินชีวิตยำเกรงพระเจ้าด้วยอย่าลืมนะว่าแม้กระทั่งบรรดาผู้ปกครองผู้ครอบครองของเมืองเยริโคเนี่ยที่ว่าหยิ่งที่สุดแข็งที่สุดแต่เมื่อเขาได้ยินว่าพระเจ้าของอิสราเอลเป็นอย่างไรเขากลัวจนหัวใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเพราะเหตุพระเจ้าชีวิตของเราเป็นชีวิตที่ทุกย่างก้าวที่เราดำเนินชีวิตในวันนี้เราจะทำให้คุณค่าแล้วก็พระประสงค์ของพระเจ้าเนี่ยขอใช้สำนวนว่าใช้ไม่คุ้มเรามีอะไรหลายอย่างที่เรามีเราใช้ไม่คุ้มนี่มีเยอะนะพี่น้องผู้จ่ายแพงราคาแพงของดีขนาดนี้แต่เราใช้แค่นิดๆหน่อยๆ โทรศัพท์ราคาแพงแค่โทรออกรับสาย ทั้งที่มันมี option เยอะแยะมากมายมีแอปเยอะแยะมากมายที่สามารถที่จะทำให้เกิดประโยชน์ในชีวิตในการงานในการเรียนรู้แต่เราใช้ไม่คุ้มฤทธิเดชของพระเจ้าให้กับเราต้องใช้ให้คุ้มพี่น้องความเชื่อที่พระเจ้าให้กับเราต้องใช้ให้คุ้ม อย่ารอเฉพาะโมเสสและโยชูวาอย่ารอเฉพาะผู้เผยอัครทูตศิษยาภิบาลหรือผู้นำของท่านเราทุกคนลุกขึ้นมาด้วยกันเพราะเราทำงานในทีมเดียวกันในขบวนเดียวกันในฝ่ายเดียวกันและพระเจ้าจะทรงสถิตอยู่กับเราและจะทรงรับรอง เราเห็นว่าคนเหล่านี้เป็นคนที่ถูกส่งไปในนามของอิสราเอลและเป็นตัวแทนที่โยชูวาแต่งตั้งและมอบเขาไว้ในการทำภารกิจของชนชาติและของพระเจ้าชีวิตคริสเตียนทุกคนได้รับการเจิมเพื่อเราทั้งหลายจะเป็นบุตรของพระเจ้าและไม่เพียงเท่านั้นพระองค์เจิมเราเพื่อเราจะนำข่าวประเสริฐของพระเจ้าผ่านทางชีวิตของเราสำแดงแก่โลกนี้ เราไม่เพียงแต่เชื่อและรอดเฉยๆพี่น้องอันนั้นเป็นขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรที่เราได้รับ แต่เราต้องเรียนรู้ที่จะทำงานของพระเจ้าด้วย ในการประกาศข่าวประเสริฐในการที่เราสำแดงชีวิตของเราและเราต้องมีจุดยืนของเราที่เราจะไม่ทำให้พระเจ้าเสียชื่อเสียงในชีวิตของเราก็คือการทำผิดทำบาปแต่ว่าเราจะถ่อมใจลงและใช้ชีวิตของเราให้คุ้มค่าสมกับที่พระเจ้าไถ่เราสละชีวิตเพื่อเรา ประทานฤทธิเดชที่เป็นขึ้นมาจากความตายให้กับเราประทานชีวิตใหม่ให้กับเราประทานฤทธิเดชในการขับผีรักษาโรคประทานฤทธิเดชในความเชื่อประทานพระสัญญาอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่พระองค์สถิตอยู่กับเราทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคทำไมพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะอยู่กับเราทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุคเมื่อเราดำเนินชีวิตในพระประสงค์ของพระเจ้าเราได้รับไว้น้อยเราก็ดำเนินชีวิตความสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยเมื่อเราได้รับไว้มากเราก็รับผิดชอบในสิ่งที่พระองค์มอบให้กับเรามากเมื่อพระองค์ใช้ชีวิตของเราอย่างไรขอให้เราตอบสนองต่อพระองค์อย่างนั้นพี่น้องไม่เพียงเท่านั้นเราจะเป็นคนที่สัตย์ซื่อและพระเจ้ามีพระสัญญาว่าพระองค์จะเลื่อนขั้นให้กับเราพระองค์จะอวยพรพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้กับเราพระองค์จะยกชูเราขึ้นพระองค์จะขยายขอบเขตในการรับใช้ให้กับเรา ดังนั้นเราจดจ่อที่พระองค์เคลื่อนไปกับพระองค์การที่เราจดจ่อที่ตัวเราเองเราก็เห็นตัวเราเล็ก แต่เมื่อเราจดจ่อที่พระองค์เราจะไปสู่ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าโดยแทบจะเรียกว่าไม่รู้ตัวฮาเลลูยาพระเจ้ากำลังใช้เราที่จะเขย่าอาณาจักรของความมืดทุกที่ที่พี่น้องอยู่ทุกที่ที่พี่น้องไปทุกที่ที่เราดำเนินชีวิตกับพระเจ้านั่นแหละเรากำลังเป็นผู้ที่พระเจ้าใช้เราไปผู้สอดแนมก็ดีผู้ที่ดูการเคลื่อนไหวขุมพลังหรือความแข็งความอ่อนแอของศัตรูคือมารร้ายเราไปอยู่กับใครพระเจ้าใช้เราไปเราอยู่ท่ามกลางใครพระเจ้าใช้เราไปเราอยู่ในสถานภาพใดพระเจ้าใช้เราไปเราทำอาชีพใดพระเจ้าใช้เราไป เราอยู่ในพระเจ้าเคลื่อนไหวในพระองค์และพระเจ้าจะได้รับเกียรตินี่คือเวลาที่เราต้องเร่งพี่น้องและพระเจ้าจะให้เราชื่นชมยินดีเหมือนที่สาวกกลับมาและเขาตื่นเต้นมากจนพระเยซูกล่าวคำชมเชยเป็นเกียรติยศให้กับเขาว่า เราเห็นซาตานตกจากฟ้าเหมือนฟ้าแลบฮาเลลูยา และพระองค์จะเปรมปรีในพระวิญญาณ และเราทั้งหลายก็จะเปรมปรีในพระวิญญาณเพราะว่าเราได้กลับมามีฐานะในการเป็นบุตรของพระเจ้าเป็นศักดิ์ศรีของพระองค์เป็นผู้ที่กำจัดมารร้ายวิญญาณชั่วพี่น้องถ้าพระเจ้ากำจัดศัตรูออกไปสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นก็จะสงบสุขและผาสุกเราหว่านเราจะได้เก็บเกี่ยวเราจะได้กินผลแต่ถ้ามีมารอยู่ถ้าเราไม่จัดการกับมารแม้เรามีมันก็จะปล้นแม้เรามีมันก็จะมารบกวนกินก็ไม่เป็นสุขได้มาก็ มันก็รบกวนคอยหาทางที่จะลักฆ่าทำลายปล้นลักขโมยแย่งชิงโกหกหลอกลวง แต่ถ้าเราสามารถมีชัยชนะเหนือมันโดยการที่เราทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้าดำเนินชีวิตสมกับเป็นบุตรของพระเจ้าใช้ฤทธิเดชการเจิมที่พระเจ้าให้กับเราแต่ละคนสมกับที่เราเป็นบุตรของพระเจ้าเราจะได้ชัยชนะและเราจะครอบครองเราจะได้รับพระพรและเราจะได้เป็นพระพรพระเจ้าจะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้กับเราเป็นสิ่งที่ท้าทายรางวัลอยู่ข้างหน้าเราภารกิจอยู่ข้างหน้าเราในวันนี้พรุ่งนี้ขอพระเจ้าเจิมขอพระเจ้าอวยพรข้าแต่พระเจ้าพระบิดาของข้าพระองค์ขอพระองค์ใส่ถ้อยคำของพระองค์ความเข้าใจความเชื่อการหนุนใจการเสริมกำลังการรื้อฟื้นเพื่อเราทั้งหลายจะมีกำลังขึ้นในพระองค์ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราในเวลานั้นสองคนที่ถูกส่งไปสอดแนมแต่วันนี้คริสเตียนทุกคนถูกส่งไปเพื่อเราทั้งหลายจะนำความสว่างไปทำลายความมืดนำชีวิตของเราเป็นตัวหนังสือของพระองค์นำชีวิตของเราที่จะทำงานของพระเจ้าเราไม่ได้รอเพียงแต่ที่เราจะเข้าโบสถ์หรือเข้ากลุ่มหรือเรียนรู้ในพระคำซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแต่เราใช้ชีวิตทั้งหมดของเราเพื่อพระราชกิจของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรเสริมกำลังสถิตอยู่กับเราในทุกครั้งที่เราใช้โทรศัพท์ทุกครั้งที่เราสื่อสารทุกที่ที่เราไปทุกการดำเนินชีวิตของเราทุกอิริยาบถทั้งส่วนตัวทั้งส่วนรวมทั้งต่อหน้าและลับหลังทั้งข้างนอกและข้างในเราเป็นของพระองค์ทั้งหมดเราถูกเจิมตั้งเราถูกใส่ฤทธิเดชของพระองค์ภารกิจของพระองค์ให้กับเราแม้แต่เด็กๆวัยรุ่นหนุ่มสาวเยาวชนบุรุษสตรีคนเฒ่าคนแก่เรากำลังทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ในยุคสุดท้ายขอพระเจ้าเมตตาให้เราสามารถที่เห็นการเก็บเกี่ยวเกิดขึ้นการฟื้นฟูอยู่ที่เราที่จะร่วมมือกับพระเจ้าการเก็บเกี่ยวใหญ่อยู่ที่เราทุกคนจะทำงานของพระเจ้าไม่ได้รอเฉพาะผู้นำแต่เราจงลุกขึ้นมาทำงานตามขนาดความรับผิดชอบของเราตามขอบเขตสิทธิอำนาจที่พระเจ้าให้กับเราทั้งผู้เชื่อทั้งผู้นำทุกระดับขอให้เรารับใช้ตามขนาด ขอให้การเจิมนี้อยู่ในเราทั้งหลายที่จะทำงานของพระเจ้าตามขนาดความสัตย์ซื่อที่เรามีใช้ชีวิตของเราทุกเวลาใช้ให้คุ้มกับการที่พระเจ้าใช้เราทำพระราชกิจให้สัตย์ซื่ออย่าเสียเวลากับสิ่งไร้สาระอย่าตกบ่วงของมารแต่จงมีศักดิ์ศรีในพระเจ้าเมื่อเราอยู่ในการเจิมอยู่ในการเชื่อฟังอยู่ในการสัมพันธ์สนิทพระองค์ทรงรักเราพระองค์เต็มเปี่ยมด้วยความชื่นชมยินดีในเราและเราเป็นเหตุให้พระองค์ปิติยินดีข้าแต่พระเจ้าขออวยพรพี่น้องชายหญิงของเราให้เราดำเนินชีวิตอย่างผู้ชนะผู้ที่เข้มแข็งผู้ที่มีความหวังผู้ที่มีความเชื่อผู้ที่มีฤทธิเดชผู้ที่พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยอวยพรเรา ขอพระเจ้าเจิมเราฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าคุณพระองค์อวยพรทุกคำอธิษฐานอวยพรพี่น้องทุกคนที่ร่วมกันทั้งที่เราอยู่ในกลุ่มนี้และทุกคนที่กำลังทำหน้าที่ของตนเองทั่วโลกตอบแทนสิ่งที่เราทั้งหลายได้กระทำและพระองค์ทราบว่าเราต้องการสิ่งใดเราขาดสิ่งใดขอพระเจ้าจัดเตรียมและทรงนำเราตามพระปัญญาและศักดิ์ศรีของพระเจ้าพระองค์มีเซอร์ไพรส์พระองค์มีการแทรกแซงของพระองค์ให้กับเราเสมอพระองค์ชนะศัตรูและพระองค์กำลังฉีกหน้ากากเปิดโปงศัตรูอยู่เสมอเรามอบทุกคนให้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องพระเจ้าอวยพร
พระเจ้าอวยพรนะคะ
เอเมนครับพระเจ้าอวยพรครับ